ครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้เห็นบทสนทนาจากสถานการณ์จริงนะคะ ระหว่าง First and my sister at the pharmacy ที่ร้านขายยานั่นเองนะคะ แต่มันเป็นบทสนทนาที่นักเรียนแค่ฟังและดูใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะมาฝึกพูด ฝึกออกเสียง ฝึกพูดเป็นประโยคด้วย เพราะว่าสมองนะคะที่ใช้ในการประมวลในการฟังกับใช้ในการพูดเนี่ยมันต่างกัน นั่นคือเหตุผลที่ทำไมหลายคนนะคะ เอ๊ะทำไมเราฟังพอฟังได้ แต่ทำไมเราจะพูด มันติดอยู่ที่ปากมันพูดไม่ได้นะคะ เพราะว่าสมองมันทำงานต่างกัน ดังนั้นเราต้องมาฝึกทั้งฟังและฝึกทั้งพูดด้วยนะคะ ไปเราจะไปลองฝึกพูดจากคลิปเรื่อง At the Pharmacy กันค่ะ Let's go. Hey guys, it's First here. สวัสดีค่ะ นี่คือ First นะคะ นักเรียนจำคลิปครั้งที่แล้วได้ไหมคะ At the pharmacy ที่นักเรียนเห็นบทสนทนาระหว่างครูกับน้องสาวนะคะ ที่น้องสาวไปซื้อยาที่ร้านขายยานะคะ แล้วครูก็ถามว่าเป็นอะไร ใช้ยังไง นักเรียนสามารถกลับไปดูวิดีโอได้นะคะ คลิกข้างบนนี้ได้เลยนะคะ มาวันนี้เราจะมาฝึกพูดกันนะคะ
หลังจากที่ครูเห็นน้องสาวนะคะ เข้าไปที่ร้านขายยาไปซื้อยาพอออกมาปุ๊บครูก็ถามน้องว่า What's wrong? What's wrong? มี s ด้วยนะคะ What's wrong? เป็นอะไรหรอ What's wrong? นะคะ ก็เวลานักเรียนเห็นเพื่อนหน้าเศร้าๆมา หรือน้ำตาคลอมาเลยนะคะ นักเรียนก็ถาม What's wrong? เป็นอะไรนะคะ หรือนักเรียนเห็นเพื่อนโพสต์ภาพอย่างเงี้ยบน Facebook นะ อยู่โรงพยาบาลอย่างเงี้ย นักเรียนก็พิมพ์ถามได้เลย What's wrong? เป็นอะไรหรอนะหรือในกรณีอย่างของครูใช่ไหมคะครูเห็นน้องสาวเดินเข้าไปซื้อยานะคะ ในร้านขายยา พอออกมาครูก็ถามว่า What's wrong? What's wrong? ใครจำได้มั่งว่าน้องสาวครูเป็นอะไร What's wrong? เวลานักเรียนมีอาการนะคะ ก็จะใช้ I have I have เช่น เจ็บคอ เราพูดว่า a sore throat sore throat th ปลายลิ้นออกมานิดนึง the throat sore throat ฉันมีอาการเจ็บคอก็ใส่ I have ไปเลย I have a sore throat. I have a sore throat. อาการไอนะ เราเรียก a cough gh เจอกันในกรณีนี้นะคะ ออกเสียง f เลย เหมือน for fun a cough a cough ถ้าฉันมีอาการไอก็ I have a cough. I have a cough. ดังนั้นมานักเรียนจะเป็นคนตอบด้านขวานะนักเรียนเล่นบทเป็นน้องสาวสมมติจากภาพ Hey, what's wrong?
จากภาพ Hey, what's wrong? แล้วถ้าเป็นทั้งสองอย่างเลยล่ะ Hey, what's wrong? ทีนี้ครูก็ถามน้องสาวเนาะแล้วเราได้อะไรมานะคะ แบบเข้าไปในร้านขายยาเราได้อะไรออกมา ซื้ออะไรมาได้อะไรมานะคะ เราก็ถามว่า What did you get? What อะไร get แปลว่าได้นะคะในกรณีนี้ คุณได้อะไรมา What did you get? What did you get? What did you get? คุณได้อะไรมานะคะเนาะสมมติว่าเนี่ยใช้เคสอย่างนี้เลยเนาะในตัวอย่างนะนักเรียนเดินออกน้องสาวครูเดินมาจากร้านขายยา ก็ถามว่า What did you get? ได้อะไรมา หรือแม้กระทั่งบอกเดี๋ยวแยกทางแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันจะไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตอีกคนหนึ่งก็ไปเดินเล่นข้างนอก พอมาเจอกันนักเรียนสามารถถามเพื่อนว่า What did you get? ได้อะไรมาบ้างล่ะนะหรือเพื่อนบอกเฮ้ยรอแป๊บหนึ่งรอตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปในร้านเซเว่นแป๊บหนึ่งพอเพื่อนออกมาก็ถามว่า What did you get? ได้อะไรมานะคะ เหมือนในกรณีของครูถามน้องสาวว่า What did you get? จำได้ไหมน้องได้อะไร What did you get? น้องได้อ่ะได้ยาแน่นอน ยาภาษาอังกฤษเราเรียกว่า medicine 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 ยาแก้ไอไอ cough cough นะคะบรรเทา cough relief medicine cough relief medicine student, what did you get? นะคะหรือสมมตินักเรียนเข้าไปซื้อยาแก้ปวดนะคะ ปวด pain killer นะคะแปลว่ายาแก้ปวด pain pain killer pain killer ยาแก้ปวดนะคะ pain killer นักเรียนเดินเข้าไปร้านขายยาออกมาครูถาม Hey, what did you get? Painkiller นะคะก่อนที่จะไปต่อนะคะครูขออนุญาตโปรโมทนิดนึงเนาะครูมีเว็บไซต์แล้วนะคะ krufirst.com นะคะอย่างนี้เลยเนาะก็ถ้าอยากจะรู้ประวัติหรือว่ามีคอร์สเรียนอะไรต่างๆนะแล้วก็นักเรียนสามารถเข้าไปดูได้เลยเนาะยิ่งตอนนี้กำลังมีคอร์สเปิดอยู่นะคะโอเค มาเราจะมาลองรวมกันนะคะถึงจุดนี้นะณหน้าร้านขายยา in front of the pharmacy นักเรียนเป็นคนขวานะ เป็นทั้งสองอย่างเลย Hey, what's wrong? Oh no. And what did you get?
ทีนี้ในวิดีโอเนาะครูก็ถามว่าเอาแล้วกินยายังไงอะไอยาที่ซื้อมานี่มันกินยังไงนะคะอย่างแรกนะเวลาถามว่ากินยังไงเนาะ อ่ะอย่างแรกบอกก่อนว่ายา medicine medicine เวลากินยานักเรียนเราจะไม่ใช้ eat eat มันสนุกใช่ไหมมันต้องกินแบบมีความสุขเราต้อง take take ในกรณีแปลว่ากิน take the medicine take the medicine take the medicine กินยังไงนะคะ ใช้คำว่า how to เลยเนาะ how to เราถนัดเนาะคำว่า how to กินยายังไง how to take the medicine how to take the medicine how to take the medicine มา หรือจะเปลี่ยนจาก the medicine นะคะ เป็น it มันก็ได้ how to take it ถ้าจะลากเสียง k ไปนะคะ it how to take it how to take it มา so how to take it อย่างแรกนะคะยาชนิดนี้เราเรียกว่า capsule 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 กี่เม็ด one capsule กี่แคปซูล how many capsules two capsules มากกว่าหนึ่งก็ใส่ s ไป และอันนี้ล่ะกี่แคปซูล three capsules นะคะถ้าให้กิน 1 เม็ดก็ take จำได้ไหมไม่ eat เนาะ take one capsule กิน 2 เม็ดก็ take two capsules กิน 3 เม็ดก็ โอเค take three capsules นะคะ ทีนี้ถ้าจะบอกว่ากินทุกๆ 4 ชั่วโมงสมมติ อย่างแรกนะคะ ทุกๆ เราเรียกว่า every ออกเสียงเหมือนอย่างนี้นะ every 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 ทุกๆ every 4 ชั่วโมงก็ 4 hours 4 hours every 4 hours ทุกๆ 4 ชั่วโมง แล้วถ้าทุก 6 ชั่วโมงล่ะ every 6 hours every 6 hours ทุกๆ 12 ชั่วโมง every 12 hours every 12 hours นะคะก็นักเรียนก็สามารถ mix and match ได้เลยนะคะ ทีนี้ก็จะให้กินกี่เม็ดทุกกี่ชั่วโมงก็ตามสบายเลยนะคะ เช่น จะให้กิน 1 เม็ดทุก 4 ชั่วโมง นักเรียนก็บอกว่า take one capsule every 4 hours อ่ะ แล้วท่านี้ล่ะ take 2 แคปซูลทุก 6 ชั่วโมง ก็บอกว่า take 2 capsules every 6 hours อ่ะ 3 แคปซูลทุกๆ 12 ชั่วโมง เอ๊ะมันมีคนกินถึง 3 แคปซูลไหมคะเนี่ย สมมุติมีแล้วกันอะ Take 3 capsules every 12 hours นะคะป่ะ ดังนั้นนักเรียนฟังออกไหมคะ ตอนที่น้องครูตอบ ครูถามน้องว่า how to take it น้องตอบว่า ฟังได้ไหมเนาะก็ take 2 capsules every 4 hours นะคะเนาะก็ทีนี้ตอนที่ครูก่อนจากครูก็บอก get well soon หายเร็วๆนะคะ เวลานักเรียนอยากจะบอกเพื่อนว่าหายเร็วๆนะ ประโยคนี้เลยใช้ได้เลย get well soon นะคะเนาะ get well soon เพื่อนเป็นไข้ก็ get well soon เพื่อนนอนพักที่โรงพยาบาลก็ get well soon นะคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาฝึก listening อีกสักรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาฝึกเล่นบทกัน ฝึกพูดนะคะอ่ะ listening ก่อน ไป listen In front of the pharmacy หน้าร้านขายยา
What's wrong? I have a sore throat and I have a cough.
Oh no, what did you get?
Cough relief medicine.
How to take it?
Take 2 capsules every 4 hours.
Oh, okay. Get well soon, Cash.
Thank you.
ก็พอจะฟังได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกเล่นบทกันนะคะ take one นะคะ ก็ครั้งที่หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวให้นักเรียนจากลองดูภาพแล้วตอบก่อนนะคะ ก็ยังมีคำตอบให้อยู่เนาะ เดี๋ยวพอ take two เนาะ จะไม่มีคำตอบเลยนะ ดูแต่ภาพแล้วตอบ โอเค มา take one ก่อนเนาะ take one action ลืมเนาะ ก็เดี๋ยวนักเรียนเป็นเล่นบทเป็นคนด้านขวาน้องสาวครู เดี๋ยวครูเป็นครู first เองนะคะ โอเค take one action In front of the pharmacy หน้าร้านขายยา Hey student, what's wrong? Oh no, what did you get? Oh, and how to take it?
Oh, okay. Get well soon, student. โอเค ต่อไป take 2นะคะ ให้นักเรียนดูภาพแล้วลองพูดออกมาเนาะ อ่ะ ลองดูได้ไหม โอเค take two, action. In front of the pharmacy ณ หน้าร้านขายยา Hey, student, what's wrong? Oh no, what did you get? Oh, and how to take it? Okay, get well soon.
ได้ไหมคะเนาะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปเช็ค krufirst.com นะคะ มีคอร์สให้นักเรียนเลือกเยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้กำลังจะมีคอร์สเปิดด้วยนะจ๊ะนะสไตล์ครูสอนง่ายไม่มี grammar แน่นอนนะคะ ก็เอานี่ไง krufirst.com นะคะ หรือว่านักเรียนจะไลน์มาถามครูได้นะคะ ถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ @EnglishKruFirst นะคะ ก็เดี๋ยวไว้บทสนทนาหน้านะคะ นักเรียนครูก็จะเอาจากที่เราเรียนวันนี้จะไปประยุกต์ใช้ให้อีกจะได้จำได้ไม่ลืมเนาะของครูสไตล์ครูก็ค่อยๆไปทีละ step ทีละ step เนาะก็ that's it for today. See you guys later. Bye.